สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive Facebook dot com slash bigglive บอกนะครับ วันนี้เราจะมา ทำ IT Tip ให้คุณดูนะครับ เดี๋ยวใหม่ แรกนะครับก็คือเรื่องของกล้องครับอ่ะเราเข้ามาที่แอปกล้อง ถึงแม้ว่าหน้าตาเนี่ยจะคล้ายกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ สมมุติเราเข้าไปตรงนี้ นี่นะครับ มันจะมี Expert RAW นะครับ อยู่ทางด้านบนสำหรับ One UI เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เราสามารถที่เข้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้นะครับ แต่ว่า ห้าจุดศูนย์ ยังไม่มีนะฮะ นั่นคือเรื่องที่หนึ่งของกล้องนะครับ ส่วนเรื่องที่สองนั้นก็จะเกิดจากการให้เราถ่ายเซลฟี่นะครับ ถ่ายเซลฟี่นะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะ adjust หรือว่าจับภาพได้ แล้วก็สามารถเลือกโทนนี่ เนี่ยสามารถเลือกโทนได้นะครับ เนี่ยจะ warm หรือว่าจะ ธรรมชาติได้นะครับ ในขณะที่ One UI เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง จะต้องไปตั้งอยู่ข้างในค่อนข้างจะลึกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีการเปลี่ยนไป ในส่วนของแกลเลอรี่นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือตัวของการสร้างแชร์นะครับ สมมุติว่าเราสร้างแชร์ไว้ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะแชร์ให้กับ Contact หรือว่าแชร์ตัวของลิงก์ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสะดวกเหมือนกัน ต่อมานะครับ ก็คือเรื่องของการเลือกนี้ครับ ก็คือเราเลือก Object นะครับ ให้เป็นแบบแยกได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการแก้เกี่ยวกับแสงและเงาเนี่ย ตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม ที่เป็น One UI เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ สามารถที่จะจัดการเรื่องของ Eraser พวก Object อะไรเงี้ยได้ดีขึ้น เพราะว่า เอ ไอ ฉลาดขึ้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะ เนี่ยปรับเรื่องของภาพนะครับ เนี่ยปกติปรับได้อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเวลาที่เราจะ crop หรือจะอะไรพวกนี้ มันสามารถที่จะ มีการบอกว่า เอ้ย เอาแค่นี้เป็น สิบหกต่อเก้า สี่ต่อสาม อะไรเงี้ย มันสามารถที่จะทำให้คุณนั้น ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าโอเค เนี่ยเลือกตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะกำหนดแบบนี้ได้หมดเลยนะฮะ ค่อนข้างที่โอเค แล้วก็สามารถที่จะเลือกแบบว่าเอาแบบกว้างหรือแคบได้ ปกติเนี่ยมันจะไม่มีให้เลือกอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของตัว การจัดการเกี่ยวกับ การ adjust ภาพนะครับ ออโต้ก็ยังมีมาให้นะครับ ในตัวของ One UI เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ จะไม่มีในส่วนนี้นะฮะ ที่เหลือนั้นก็มีความคล้ายคลึงกันนั่นเองครับ ต่อมานะครับ นั่นก็คือเรื่อง ข้อมูล information ของภาพนะครับ เนี่ยสังเกตว่าตัวของ One UI เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะมีนี่ครับ ข้อมูลของตัวเครื่องนั้นโผล่ขึ้นมาให้นะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่า เอ้ย เราถ่ายด้วยอะไรเนี่ย ในขณะที่ตัวนี้เนี่ยเราต้องมีการกดลึกเข้าไป ส่วนของตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็คือจะแค่เลื่อนลงไปปุ๊บอ่ะ มันก็จะบอกว่า เอ้ย เราถ่ายภาพอาหารอะไรมาบ้าง เทียบกันเลยนะครับ และกลับมาที่กล้องอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะมีเรื่องของ เอ อาร์ Zone นะครับ แน่นอนครับว่าตัว เอ อาร์ Zone นั้นน่ะตัวของ Emoji Camera นั้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะ มีการ proof นะครับทำตัวของ Animation ก็คือเราสามารถเลือกแบบได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปกดสร้างจาก Camera ก็ได้เนี่ยก็คือถ้าไม่อยากสร้างเองนะครับ ก็สามารถที่จะกดได้ ในขณะที่ตัวของ Galaxy S ยี่สิบสอง นั้นอาจจะต้องมีการเลือกก่อนนะครับ ว่าจะสร้างจาก Gallery สร้างจากอะไรนะครับ ก็เป็นไปตามนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเขามีการพัฒนาทำให้ เอ่อเราสามารถที่จะสร้างอิโมจินั้นนะได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าแบบเดิมนะ ต่อมาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของตัวการเพิ่ม widget นะครับอ่ะเรามากดดูกันนะครับ เนี่ยกดปุ๊บนะครับ สมมุติว่าเราเลือกเป็น widget widget ที่เพิ่มเข้ามานะครับมันก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับนี่ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะเลือกได้ในขณะที่ตัวของ เอส ยี่สิบสอง จะไม่มีนะครับ ก็เนี่ยจะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยเราสามารถที่กดเลือกแบบเป็น widget ที่ค่อนข้างจะมีอะไรให้คุณดูแบบค่อนข้างที่จะใช้คำว่าเยอะใช้ได้ทีเดียวนะฮะ ก็อีกเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครที่ชอบในการเอา widget ขึ้นมาใช้งานนะครับ คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม นะฮะ Ultra จะมีให้คุณเลือกค่อนข้างเยอะ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานมากกว่าครับ ส่วนการบอกสภาพอากาศนะครับ ก็มีการเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ถ้าเราเลือกคือเลือกแบบนี้เลย มันขึ้นมานะครับ ว่าเป็นการกำหนดแต่เนี่ยที่ตัวของรุ่นเดิมนะครับ จะต้องมีการเลือกว่าเราเขตหรือว่าเอาแบบไหนนะครับเนี่ยสามารถที่จะเลือกแบบนี้ได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนก็คือเรื่องของตัวนี้ครับ เราสามารถที่จะกำหนด routine นะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบนี้ได้ก็คือสามารถกำหนดแค่บางอย่างนะครับ เพื่อทำให้ในเรื่องของการใช้งาน routine นั้นนะมีการ เหมาะสมกับการใช้งานของคุณ เช่นการปิด Quick Share เป็นต้นนะครับอ่ะเราจะต่อกันเลยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันของตัว Share Book นะครับ ซึ่ง Share Book นั้นนะ มันจะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดเรื่องของ การแชร์เนี่ยสมมติ กด add ไปแล้วก็สามารถที่จะเลือกรายชื่อได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือ เราสามารถที่จะ เปลี่ยน พวกภาพและปกอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะดูว่าเอ้ยเราแชร์กับใครได้ด้วยนะฮะ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของตัว One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ก็จะมีการแก้ปัญหาเรื่อง Bixby นะครับ ซึ่ง ตัว Bixby นั้นนะก็สามารถที่จะต่อเชื่อมกับ Wireless แล้วก็ทำงานได้แบบ Multitask ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำงานได้หลากหลายหน้าจอมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาไว้ แล้วก็รวมไปถึงการใช้งานแบบ Link to Windows นะครับ ก็จะมีการ proof ให้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวของการใช้งานแบบที่เป็น S Pen นะครับ การทำงานของ S Pen ก็จะไวขึ้น นอกจากนี้นะครับใน lab เราก็สามารถที่จะทำนี้ได้ครับสมมติว่าเราต้องการย่อแค่หน้าต่างนี้ก็สามารถที่จะกดได้ และแถมปรับได้อิสระถ้าเป็นเวอร์ชันของ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ห้าจุดศูนย์ จะไม่สามารถทำได้ ต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของการใช้แบบตัวของ multitasking นะครับ อ่าเดี๋ยวนะฮะ multitasking เนี่ย ผมจะกดแบบนี้แล้วกันนะครับ โดยกด split view นะครับ เราสามารถที่จะเลือก recent app ได้นะครับ แล้วก็เลือกแอปที่เราใช้บ่อยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่ตัวของ One UI เวอร์ชันเดิมจะไม่มีนะครับในส่วนนี้ และสุดท้ายนะครับสังเกตนะครับตัวนี้นะครับ suggestion นะครับ หรือว่าการที่เราทำอะไรแล้วก็เครื่องมันแนะนำให้เราทำอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถที่จะมีคำแนะนำอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ปรับได้นะครับ นี่ก็คือ One UI เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นั่นเองครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็อยากได้ One UI เวอร์ชันใหม่ก็ไปจับจอง Galaxy S ยี่สิบสาม Series กันนะครับ หรือว่ารออีกสักพักเดี๋ยวเวอร์ชันนี้ก็จะตามกับมือถือรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันครับ อาจจะต้องรอหน่อย แต่ไม่รู้ว่ากี่เดือนนะ แต่ว่าแนะนำว่าถ้ามันมาแล้วก็ควรจะอัปเดตนะครับ เพราะว่าลูกเล่นของมันค่อนข้างจะเปลี่ยนเยอะอยู่เหมือนกันครับสำหรับในคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้รวมถึงใน facebook dot com slash bigglive ครับ